สวัสดีครับ อู่พีทีการช่างครับ อู่พีทีการช่าง ตำบลนายม อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ 0842373588 อู่พีทีการช่างบริการต่อรถดั้ม ต่อรถดั้ม ใช้กระบะเดิม ดั้ม 1,200 วัตต์ ยกสบาย 3-4 ตันครับ เนี่ย กิ๊กไหมครับ กิ๊กไหมครับ เดิมๆครับ เดิมๆ สภาพเดิมๆ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมาย ราคาเป็นกันเองครับ ติดต่อได้ที่อู่พีทีการช่าง ตำบลนายม อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ 0842373588 วันนี้เราประกอบเรียบร้อยแล้ว รอถังน้ำมัน ถังน้ำมันเรากำลังผ่า เพื่อปรับปรุงโครงสร้างเข้าสู่ระบบของเดิมมัน แต่ว่าเราต้องผ่า เพราะว่าไม่อยากเปลี่ยนตำแหน่งของน้ำมันออกจากที่เดิมครับผม โดยช่างผู้ชำนาญงาน ช่างนี้มาจากเกาหลีครับ มาจากเกาหลี เป็นช่างที่ผ่านงานเกาหลี ช่างเชื่อมที่มีฝีมือสุดยอดของประเทศไทยครับผม ติดต่อถ้าใครจะทำดั้มเอากระบะเดิมมาที่อู่พีทีการช่าง หมู่ 11 ตำบลนายม อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ครับ บริการราคาย่อมเยา คุยกันได้ครับ คุยกันได้เรื่องราคา สวยไหมครับ สวยไหมครับ นี่คือการยกแบบเดิมๆ ไม่มีใครรู้ด้วย ไม่มีใครรู้ว่าเราใช้ดั้มอยู่ครับผม ติดต่อได้ที่อู่พีทีการช่างครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ